จะไปทำสร้อยแก๊งเราอะ
ไม่แต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่แทงลุงอ่ะ
โลโก้
ฟังนะแชทถ้าพี่แทงลุงอ่ะเออลองขอเขาดูดิ ถ้าพี่แทงลุงอ่ะ
ต้องขอมาตินอะมาตินมันมีไฟล์
ถ้าพี่แทงลุงอ่ะ ไอ้ตอสร้องกว่านี้อีก
มาตินเป็นคนไปทำมา
นึกออกปะ ก็เลยแบบมันจะเริ่มมันรุนแรงขึ้นไปแล้วอ่ะเออ
และคิดตอนแม่งชวนกูมาแฟมไอสัตว์แล้วแม่งก็ทิ้งกู เหี้ย
ก็เวลาคิดต้องคิดให้
ใช่ครับผมอะไม่รู้ครับ
ต้องคิดให้รอบด้านอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้ไม่ ครับ ผมตบปากตัวเองครับ
ถ้าพี่แทงลุงมันก็งอม
ใช่ใช่ใช่กด JK ห้ามคุยกับสาว
หรือมันต้องแทงพี่มันก็งอมใช่ใช่
ครับครับ ผมก็จะไปทำแก๊งที่นู่นครับแต่ว่าผมเป็นประชาชน
ใช่
ผม
ที่นี่
ใช่ครับแต่ผมอะ
อ๋อ
พูดกับลุงแบบไม่ค่อยเข้าใจอะครับ เขาคิดว่าแบบออกแก๊งเพราะเรื่องเล่นลิ้นครับ
มันยังไม่จบอีกเหรอเขาล้อกันเล่นแล้วเนี่ย
เขาคิดอย่างนั้นผมก็อธิบายให้ลุงฟังครับ เขาก็อนุญาตให้ออกครับก็เลยมาออก
งั้นก็โอเคค่ะสู้ๆทำแก๊ง
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เออผมล่อคุณได้ไหมอะครับ
ฮะ
อะอะไรนะ อีกรอบ
เออ
<laughs> อีกรอบไม่ค่อยได้ยินเลย
คือ ที่เราคุยกันเมื่อวานนะครับคือผมจริงจังครับแล้วก็อยากลองดูคุยกับคุณสักตั้งครับ คุยแบบผมไม่คุยกับใครเลยสัญญาผู้หญิงใน FiveM ไม่เอาแล้วครับ น่าจะเจอคนดีแล้วครับ
หมายถึง คนดีที่ว่าคือใครเหรอ
เอาเอาเอา
อ๋อ
กาแฟกาแฟ กูไม่มีนะ
เหี้ย เป่าอะไรตอส
เดี๋ยวอุ้มมาก่อน
ตกหลุมรักกันเนาะ ไอ้เหี้ยแข้งขาไม่ค่อยมีแรงเลย ไม่ลุกด้วย
ไม่กด enter เดี๋ยวให้มันไอ้นี่กันเดี๋ยวให้มันกินกาแฟ
มีกาแฟป่ะนะเอาไหม
เนี่ยตอสเปล่าเลยตอส
ครับครับโทษครับ 206ครับ
เป่าเป่าอะไร เหี้ยชวนกูมาเล่นแท้ๆ
ครับพี่
ขาอ่อนอีก
กินเลยน้องกินเลยกินกาแฟเลย
ครับทานแล้วครับคน
พี่ไข่ครับพี่ไข่ พี่ไข่ครับ
ว่าไงครับ
ถ้าถอด skin แล้วจะได้บัตร skin คืนไหมครับ
สีอะไร
สีทองครับ
สีทองเหรอสีทองต้องรออัน skin อันใหม่มาก่อนอะ เราถึงจะใส่ทับแล้วมันจะไม่เป็น
อ๋อ น้อง
ระบบ
จะใส่ skin เหรอครับน้องชาย
ผมจะถอดครับผมจะเอาไปตีสวิตช์เบสครับ
อ๋อเห็น
มันตีได้เลยแล้วนี่
เขามีบอกอยู่กระลาดกลางนะลองไปอ่านดูไอ้ตรงข้าง
ไม่ผมเสียดายอะพี่ผมเสียดาย skin ไง
เอามันถอดไม่ได้ว่าอันนี้มันหายเลย
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ถอดไม่ได้ ใช่
ที่เปาต่อตีเปาจะว่า JK ไปนานแต่ความสุขล้นเหลือก็ใช่ไงครับ
จะมาใส่ skin ตัว skin
ก็ถ้าทุกคนมีความสุขพี่เปาก็โอเคไง
อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่เปาสรุปมันจีบจริงเหรอเนี่ย
แต่แบบ กูเสือกแบบกูหลุดขำก่อนเพราะพวกกูรู้แล้วว่าเขาแกล้งไงฮะอะไรนะ
สรุปมันจีบจริงเหรอเนี่ย
ไม่รู้มัน
เชี่ยโคตรเข้ากันเลยวะ หวานกับเบาหวานไอ้เหี้ย
ก็คือจะเล่นไปสู่ข้างนอก
<laughs> เล่นสุดข้างนอก
เจอกันในเกมแต่ถ้าเข้ากันได้ก็ ค่อยๆออกนะยกมาเล่น roleplay เป็นผัวเมียกันอย่างเงี้ยครับได้ไหมครับ
เอาไว้พี่ มา
เดี๋ยวก็
จีบไข่ให้ติดก่อนแล้วกัน
ครับครับได้ครับเดี๋ยวผมมาทุกวัน
มันมึนจริงนะ
เมื่อกี้ให้ไปสองดอกแล้วใช่ไหมครับเมื่อวานกับวันนี้ ถูกไหมครับ
จริงๆเอาดอกเดียวให้ไข่ก็ได้
แล้วเดี๋ยวผม เก็บไว้ทีเดียวครับค่อยแบบไปถึงหน้างานแล้วก็
มันกล้าพูดจริงนะ
เอาหลายๆดอกคืนครับ
ต้องมาช่วยทำงานด้วยนะ โอเคไหม
ได้ครับได้ครับ
โอ้ไอ้เหี้ยอ่านภาษาอังกฤษยังไม่ออกเลยแค่ทำงานซะแล้ว
ต้องมาช่วยเป็นแอดมินทำงานด้วยเอาไหม
เออเป็นแอดมินเขาไม่ให้มีแฟนไม่ใช่หรอ
ไปเรื่อย
ก็ใช่แต่หมายถึงว่าห้ามมีในเมืองไง
มันไม่สลดเลยเหรอวะ
ครับครับก็เป็นประชาชนไงครับ
มันยอมจริงไหมนี่
เดเล่นกันเหมือนโลคนอื่นอะ แบบผัวเมียครับแฟนกันนะครับ
แต่พี่มาช่วยทำงานไม่ได้หรอ
โอ้ย กลัวได้ทำอย่างอื่นเหมือนแทนงานนะเนี่ยครับ
มาช่วยเป็นแอดมินทำงานด้วยไง
ได้ครับได้ครับ
ไอ้ป๊อตกด warp ไงที่เนี่ย
มาเด้อพี่เปา
<coughs> ฟังดีๆนะครับ <coughs> ข้างนอกมีแฟนยังครับ
ยังครับ
จริงนะครับจริงนะครับ จริงนะครับ จริงนะครับเนี่ย
อันนี้พี่จริงจังไหม
จริงครับเราอยากลองดูครับอยากลองดูครับ อยากลองครับ ผมจะได้เคลียร์ปัญหาตัวผมก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็แบบ ทำให้ตัวเองแบบ ว่างก่อนนะครับแล้วก็ พยายามคุยกับคุณทุกวันก่อนครับไม่ยังไม่อยากให้ถึงขั้นเป็นแฟนนะครับแต่อยากให้ เล่นลิ้นอะไรครับ
อีอ่ะ
เอาไว้ เอาไว้พี่จีบไข่ติดก่อนละกันแล้ว ว่ายังไงค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าไข่ยังไม่เชื่อเพราะว่ายังไงพี่ก็ต้องกลับประเทศพี่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไข่ขอดูความอดทนพี่ก่อนละกัน ได้ไหมล่ะ
อ่ะยังไงนะครับขออีกทีได้ไหม
ไข่ขอดูความอดทนของพี่ก่อนละกันเพราะยังไงพี่ก็ต้องบินกลับประเทศพี่ไง
มันงงมันงง มันงง มันงงมันงง
ได้ครับแต่ก็มาทุกวันเดี๋ยวผมมาทุกวันครับ
แต่ไข่ไม่รับดอกไม้แล้วนะ
รับอะไรครับ บอกไปดิ
เจอหน้ากันอย่างเดียวก็พอ
<laughs> ยิ้ม
ทานกาแฟแบบ
ยิ้มยิ้มจะ
ทำไมไม่เอาดอกไม้แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะมันเปลืองไข่รับขอรับแค่ดอกเดียวดีกว่าช่อเดียวพอ
แต่มัน
ช่อเดียวอยากได้ช่อเดียว
แต่มาหาทุกวันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่เปลี่ยนมาเจอหน้ากันทุกวันก็พอ
โอ้โหช็อตนี้ยิ้ม
ครับได้ครับได้ครับ แล้ว ถ้าคิดถึงมากๆนี่ โทรหาคอได้ไหมครับ แบบ <laughs> ถ้าเข้าเมืองไม่ได้แต่อยากเจอเฉยๆเฉยๆครับลองถามดูเฉยๆครับ
ไว้ไข่ไปเดินเล่นค่ะไว้ไข่ไปเดินเล่นที่นู่น
ได้ครับได้ครับ
เฮีย
ผมมานะ ชอบนะครับชอบนะครับผมไปแล้วนะครับ
โอเคครับสู้
ครับชอบนะครับ
ชอบนะครับ กิฟใส่
ครับ ผมจะมาทุกวันนะครับ
ๆครับ
คุยอย่างนี้สัก4-5 เดือนแล้วค่อย ไปข้างนอกนะครับเนาะ ได้ไหมครับ เกี่ยวก้อยกันก่อนครับเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้ม นี่ครับ
เฮ้ยเขาจิ้มด้วย
นี่มันไม่ตรงอะครับ นะครับห้ามมีใครด้วยนะครับ ถ้าใครมาจีบจะบอกว่าอะไรนะครับ
อยู่ที่คนถามค่ะ
อะไรนะครับ
อยู่ที่คนถาม
อ้าว ไม่ถ้าคนอื่นเขามาถามอ่ะ
ก็คำตอบจะอยู่ที่คนถาม
งอมเต็กอีกอะ
พี่เปาลองถามดิพี่
ไม่ไงแต่คำตอบอาจจะตอบว่าไม่โสดไม่โสดแล้วก็ได้อย่างนี้ไง
โอเคครับได้ครับ
พี่เปาลองถามดิพี่
ดีๆครับเยี่ยมครับเยี่ยม
เอาดิพี่เปาลองถามดิพี่
อ่ะงั้นพี่เปาจีบได้ไหมครับ
มีแฟนแล้วค่ะพี่เปา
สวย
วันเล่นไปจีบดิ
ไทยไทยไทยเรานี่ไทย ไทย เอ้ามันหลับขาด
มีแฟนมีแฟนหรือมีคนคุยครับ
น้องน้อง
มีคนคุยแล้วค่ะพี่เปา เขา
ไม่
เบบะเอ๊ะ
จะจองไว้แล้ว
ไทยไทยลองถามดิไทย
ไม่ทราบว่าไม่ทราบว่า
ครับ
เขาบอกอยู่ที่คนถาม
พอถามชื่อได้ไหมครับว่าคุยกับใครอยู่ครับ
มีแก๊งโน้นแก๊งนี้แล้วก็แก๊งนั้นด้วยค่ะ
โอ้โห
หยอกหยอก
เชี่ย เนี่ยน้องเองลองถามดิน้องเนี่ยเขาบอกอยู่ที่คนถามอะเบสวันเองลองถามดิ
โสดไหมครับ กูหนักเลยเขาไม่ตอบ
เชี่ยหนักกว่าพูดหนักกว่าพี่เปาอีกวะ เขาเมินเลยเนี่ย ไทยไทยลองถามดิเผื่อเขาชอบแบบเอฟโฟ
เฮ้ยเขาไม่เขารู้อยู่แล้วคำตอบที่มันจะออกมาจากปากเขาอะ
อ๋อ
ใช่
เอ้ยไปทางปงซะแล้ววะ
ยิ้มได้แล้วอะสามารถทำให้คุณยิ้มได้อะ
เออไข่หวานทำให้ตอตติยิ้มได้ไข่หวานรู้ไหม
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
แบบมันแบบคือเมื่อกี้เนี้ย คือ
พี่แบบกอดอกอะ
ถ้าเล่าถ้าเล่าอ่ะเรื่องมันโคตรยาวอ่ะไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะแต่ว่า ตอตติอ่ะบอกว่าแบบ คือพี่คิดว่าแบบเออไข่หวานอ่ะทำให้ตอตติอ่ะกลับมาแบบ ยิ้มได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนแสงสว่างอ่ะที่มันเกิดขึ้นในใจอ่ะ อืม
ใช่เหมือนเราเดินไปเปิดไฟข้ามกำแพงให้เขาอะ
ใช่เหมือนแบบ
ใช่เหรอ
สว่าง
เหมือนแบบ
พี่พูดเองไง
จ้าเลย
เหมือนแบบตอนกำลังแบบเดินตากฝนอยู่อ่ะแล้วอยู่ดีไข่อะก็แบบหยิบร่มมาให้อ่ะอืม ไม่เป็นไรนะตอสไข่อยู่ข้างๆ พร้อมกับกาง
แต่ร่มนะอยู่ได้คนเดียวอะ
พร้อมกับกางพร้อมกับกางร่มมาให้อ่ะคิดดูดิ
ตอนเข้าไปได้
อันนี้พี่เปาพูดไง
โคตรโร โคตรโรแมนติกอ่ะ
เขายังไม่ได้บอกใครเลยไง
อ้าวตอส พูดไปน้อง
ก็อาจจะไม่ได้แบบนั้นจริงๆก็ได้พี่เปา
จริงจริงครับจริงอันนี้จริงๆครับผมแบบไม่เคยแบบมี happy แบบนี้มาเลยครับ
ใช่ บางทีตอสก็บอกว่าแบบเออ ไม่มีร่มให้เธอกลางอ่ะ
ผมเคยเจอแบบผู้หญิงหลายรูปแบบอะมีแต่แบบยาสีฟันทิ้งแรกครับ
มึงจะเปิดอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่มีร่มให้เธอกลางแต่ไม่แลกให้เธอกอดไอ้เย็ดแม่มึงไม่ให้กูพูดไอ้สัตว์
ไม่เคยเจอคนดีๆแบบนี้ครับ ใช่ครับ คนดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
นิดเดียวอีกท่อนเดียวเองอ่ะอีกท่อนเดียวเองอ่ะ
แล้ว ไม่มีทั้งสองชัวร์นะครับผม บอกผมแล้วด้วยนะ
แต่เอาจริงๆก็คือนั่นแหละตอเตี่ยพูดถึงไข่ไม่หยุดเลยเออ
ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าบางทีบางคำพูดมันอาจจะพูดแบบคือมันเป็นคนต้องบอกว่าน้องพี่อ่ะเป็นคนมึนๆเป็นคนแบบพูดไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยอาจจะแบบถูกแบบ พูดไม่ค่อยแบบเข้าใจอ่ะแต่ว่าแบบความหมายมันอ่ะคือมันรู้สึกดีกับไข่จริงๆ อืมอันนี้พูดเลยนะแบบไม่ได้โกหกนะเพราะพี่เป็นผู้ใหญ่
พี่โตแล้วพี่แล้ว
ใช่ใช่พี่เป็นผู้ใหญ่แล้วพี่ไม่โกหกโกหกอยู่แล้วครับ
โอเคแต่เขาไม่ค่อยบอกอะไรใครไง เป็นคนเพื่อนเขาบอกมากกว่าไง
ไม่ รู้ไหมว่า ไอ้ตอสเนี่ยมันน่าจะเคยเจออะไรมาเยอะแต่สังเกตไหมกับไข่เนี่ยพี่รู้สึกว่าตอสเนี่ย เพราะพี่อยู่กับมันมาหลายปีไงพี่ก็รู้สึกว่าตอสเนี่ย ผิดปกติที่สุดเลยกับไข่เนี่ยมันดูมันแบบดูมันมีความสุขอะดูมี happy อะน้องพี่อะพี่รู้จักนิสัยมันดีเออ มันดูแบบมีความสุขมากกว่าที่เป็นอะ
ครับครับ ผมพยายามจะเข้ามาหาคุณแค่คุณรับปากว่าแบบ ไม่มีจริงๆผมจะได้มีเป้าหมายไงครับ ขอถามอีกทีไม่มีชัวร์ใช่ไหมครับ
ครับ ทำไมอ่ะผ่านหลายรอบจัง
ครับก็อยากมั่นใจครับเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
อ๋อ
นั่นแหละไข่ก็ แบบบอกให้น้องสบายใจบอกให้น้องพี่สบายใจก็ได้เพราะตอนนี้น้องพี่ก็ไม่ได้มีใครไง อืม วนอีกไหม มันจะถ่ายไหมวะ
เอาละอย่า dead air นานอ่ะ มีอะไรก็บอกไปเลยความรู้สึกของเรา
เออเขินอะไรอยู่วะน้อง
ใช่ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งไง
ทรงนี้น่าจะด่าคนดูอยู่กูว่า
อ่า รับตังค์แล้วนะไม่มีนะครับปล่อยโลเพอะ
ทรงนี้น่าจะด่าคนดูอยู่กูว่า
ฮะ
ไว้เจอกันค่ะพี่ใช่บอกครับครับ
เอาคุณ ครับนี่คือไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ทำงานครับทำงาน
ครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวตีสองตีสามเข้ามานะครับ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะขอบคุณครับ
ครับ
เช่นกันค่ะพี่
ครับ
เสียงผู้ชายอีกแล้ว
อะไร ฮะ
ปะ
ไปผมว่าจะไปพี่นุ่นพี่ปาจะไปพักเลยไหมเนี่ย
ไปพักแล้วดอกไปพักแล้ววันนี้โอเคนะ happy นะ
happy ครับ happy ครับ
happy happy โอเค
เก็บไปก่อน
ฮะ
ไอ้เหี้ยเมื่อวานก็ตาย
ถ่ายไว้เก็บไว้
อ้าวแล้วกูไปไงเนี่ย
อ้าวแล้วงี้รถขาด
พี่ไปส่งพี่หน้าคุกอะพี่ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไปส่งพี่เปา ไอ้เบสมึง
แทง
งั้นเดี๋ยวผมขี่
แทง
เออ
รถไปแปะหน้าไม้เนี่ยเดี๋ยวผมขี่รถไปหน้าคุก
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเองพี่ไปเองพี่ไปเอง
ไม่มีรถเหรอ
เดี๋ยวพี่